สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พี่แรมมี่
จ้า
มื้อนี้เฮามาหยัง
มาหว่านข้าวจ้า
หว่านอาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิไปหว่านข้าวพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีดี ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ พี่น้อง
มื้อนี้ฟ้าทรงเป็นครึ้มๆ แหล่ๆ
จ้า แล้วง่ายบ่
แล้วอยู่จ้ะ
เด้อ
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก โอ้ย ฝนงาดให้บ่น้อ ซั่นดอกว่านี่
อากาศกำลังดีพี่น้อง ว่าสิหว่านข้าวถ่าเพิ่น หว่านแล้วแล้วเพิ่นก็ ถ้ารถไถเพิ่นว่างเพิ่นก็จะมาปั่นให้พี่น้อง ตอนนี้พากันยืนอยู่คูสระ สระน้ำที่ว่าเลี้ยงปลาพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งผลงานปลูกต้นจานจ้ะ ต้นจานที่เพาะไว้ปีกายเนี่ย นี่เด้อจ้ะ
<laughs> เอาไว้เซาฮ่ม
ต้นดอกจาน ดอกทองกวาว กำลังสิใหญ่
เอาไว้เซาฮ่มพี่น้อง
จ้ะ ปลูกเรียงแถวไปพุ้นล่ะ อยู่สวนก็มีประมาณ 60 ต้นนี่แหละ แต่ว่าบ่รู้ว่ายังจักต้น ปลูกไว้ 60 ต้น อยู่สวนพุ้น กะว่าให้มันเป็นสวนจาน สวนดอกจานจังซี้แหมจ้ะ 60 ต้น ก็บ่น้อยเด้อเนาะ
แม่นอยู่ นี่พี่น้อง นาที่พ่อวัดกับพี่แรมมี่จะพากันผายข้าวมื้อนี้ นี่ตรงนี้ก็ประมาณเท่าใด 3 ไร่เนาะ 3 ไร่กว่า
ลงไปนี่ 3 ไปพุ้น 3 เป็น 6
เออ ข้างบน 3
จ้ะ เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าอีก 2 ไร่
พาพี่น้องไปผายข้าวนำกัน พี่แรมมี่ แล้วไป
ใส่ถุงเท้าก่อนจ้ะ
ใส่ถุงเท้าถุงมือ เพิ่นผู้ที่อนามัยจัดพี่น้อง ลมเสือยเสือย ย่านฝนตกอยู่มื้อนี้ จักสิเป็นรูปแบบใดพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ผายมื้อนี้ก็มันก็ได้เตรียมการมาแล้วเนาะ ต้องฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ออกไปทำงาน ก็เลยต้องทำเวลาจักหน่อย หว่านโลด หว่านแล้วก็แล้ว พ่อวัดก็กำลังยืนถ่าพี่แรมมี่อยู่ นานแล้วแต่บุ หน่วยนาด โอดอง <laughs> บริเวณนาข้างๆ พี่น้องเพิ่นก็ผายเรียบร้อยแล้ว บางท่งบางเจ้า เพิ่นก็กำลังผายคือกัน ผายมื้อนี้ล่ะ พุ้น พี่น้องเห็นบ่ กำลังหว่านข้าวอยู่ บรรยากาศท่งนา ต้นเดือน 6 พี่น้อง ต้องทำเวลาตัว เกิดเป็นชาวนา หว่านพู้น หว่านจากไถนา พาพี่น้อง ตามพี่แรมมี่ไป พี่แรมมี่ ข้าวที่จะผายน่ะ พันธุ์หยัง บอกพี่น้องเขาเนี่ย
เป็นพันธุ์ของเกษตร จะต้องไปอ่านอยู่ถุง
ติ
เป็นข้าวเหนียว
กข บ่
จ้า
กข หยังบ่
ค 6 บ่ฮึ
ต้องไปเบิ่ง เอาพันธุ์มาจากเกษตรอำเภอพี่น้อง
อยู่ขอนแก่นพุ่นเด้อพ่อ
เตี้ย
จ้ะ หญ้าหวายมาหลายเถอะ
หลายอยู่ แต่ว่าข้อดีของหญ้าหวายที่เกิดอยู่เทิงคันแทพี่น้อง มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง มันเฮ็ดให้คันแทน่ะบ่ขาดง่าย แน่น มั่นคง ข้อเสียคือมันฮกโพด <laughs> มื้อนี้ระบบเสียงอาจจะบ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาไมค์มา แม่น พ่อวัดบ่ได้เสียบไมค์ไว้
ไถงามแท้ ป๊าด มาไถนาใดว่ามันปั่นไว้คืองามแท้
<laughs> มาเด้อพี่น้อง มาผายข้าวซอยพี่แรมมี่แหน่
ฝีมือพ่อใหญ่ปืดมาไถนาคืองามแท้ เรียบร้อย หว่างแล้งๆ หั่นเฮาก็ปลูกปอเทืองไว้เนาะพ่อวัดเนาะ
แม่นอยู่
ปลูกปอเทืองไว้แล้วก็มาไถกลบจ้ะ เฮ็ดเป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
พี่น้องจำมุมนั้นได้บ่
ปุ๋ยพืชสด
ต้นทองกวาว <laughs>
เมื่อปีนี้บ่ได้ไปเก็บหมากทองกวาวเนาะ
แม่นอยู่ เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง เอาไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าที่ปลูกปีที่แล้ว มันก็มีหลายต้นอยู่ดอก
จ้ะ ปีที่แล้วนี่เพาะได้ 100 ต้น แล้วก็เอาไปลงอยู่สวนพู้น 60 ต้น
เอาไว้ให้พี่น้องแฟนคลับ เวลาคิดถึงพ่อวัดกับพี่แหลมก็มาเที่ยวถ่ายรูป มาเช็คอินสวนดอกจาน
ประมาณ 5 ปีเป็นดอก
ประมาณ 5 ปี ถ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณอีก 5 ปีสิเป็นดอก
พี่แหลมมีเปิดเป็นบ่ ให้พ่อวัดเปิดให้บ่
เปิดให้หน่อยจ้ะ เอ้า กรรไกรอยู่ไสจ้ะ
เนี่ย อยู่เนี่ย นี่พี่แหลมเนี่ย เดี๋ยวพ่อวัดจะเปิดอันนี้ก่อน
พี่น้องจ้า อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ
พันธุ์หยัง
พันธุ์ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวเอิ่มพะนะ เดี๋ยว ชื่ออยู่ทางใด
เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบ่ได้บอก
แม่นบ่พ่อ
แนะนำการปลูกข้าว แต่ว่า
เป็นข้าวเหนียว
ไม่ได้บอกว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ
จ้ะแต่ว่าหนูลงไว้กับเกษตรนะว่าคก6
โอ้
พันธุ์ขอนแก่นหรือพันธุ์หยังนี่ล่ะจ้ะ มันสิมีหลายพันธุ์ ที่แรกสั่งของอัน พันธุ์ของลำปางไว้ จ้ะ แต่เพิ่นว่ามันเบิดซั้นว่าน่ะ ลอง
ของลำปางกำลังได้รับความนิยม
จ้ะอยากเอามาปลูกเบิ่งซั้นเดะว่าน่ะ อันนี้เกษตรเพิ่นก็ช่วยเกษตรจังหวัดเพิ่นก็ช่วย
เพิ่นก็ช่วยพัฒนาพันธุ์ข้าวไปทุกปีพี่น้องมีพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา
จ้ะ
เอาข้อดีข้อเสียของแต่ละพันธุ์เนี่ยมา แต่ว่าดัดแปลงไหม ดัดแปลงแล้วก็ที่นี่ ก็สิได้พันธุ์ที่ดีที่สุดพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีแล้วก็ทนอากาศแล้ง
เบิ่งดูพ่อ พ่อ
ดึงได้ปะ
มันสิมีหม้องหนึ่งที่ปาดแล้วมันดึงชึบเลยจั่งซี้แหม
มันมีวิธีดึงอยู่แต่ว่าพ่อวัดเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
เห็นเขาเจ้าดึงอยู่พี่น้อง
โอ
เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นมาสอนพ่อวัดเนี่ยพี่น้องเนี่ย
๊ย เม็ดข้าวก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง
งามอยู่
เม็ดรวยสวยดีดีเพิ่นก็สิเคลือบยามาให้อย่างดีสีชมพูอ่องต่อง <laughs> กันแมลง กันหนอนกันแมลงเพิ่นว่าน่ะจ้ะ เอาเบิ่งเม็ดข้าวจ้ะพี่น้อง
ผลผลิตออกมาคงจะประมาณนี้แหละ
จ้ะ
ก็กับแม่แบบนี้แหละ
เป็นตาอ่อนดีเนาะ
แม่น อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้ย
อย่าว่าหนาอะไรเด้อ มันสิเป็นก้า มาพี่น้องมาเนี่ยมาเบิ่งพี่แลมมี่ ผายเข้า ปีนี้ผายง่ายอยู่เพราะว่า ฉีดไถมันละเอียดพี่น้อง ไถหดสองเทื่อ
เป็นตาพอบ่น้อ
วานไปก่อนบ่พอค่อยว่ากัน ก็เอาพันมาสองกระสอบพี่น้อง สอบละจากโลก็
สอบละ 5 โล
พี่แลมมี่ 5 โล 50 โลแม่นบ่
50 โล
ลองเบิ่ง ถ้าบ่พอเขาที่เราเฮาก็หลายอยู่ บ่ต้องคิดยาก
ผสมกันสิพ่อ
ดินพุยดีดี พี่แลมมี่
ดินปุยงามๆ
ผายให้มันเต็มนาเนี่ยเด้อ
จ้า
ให้มันเต็มไว้ก่อน พี่น้อง
พ่อบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
แม่น บ่เป็นหยัง
ถ่ายเป็นหน้าเป็นหน้าไป
ให้ท่านผู้ชมมันก็ เบิ่งแต่พี่แลมมี่ก็ได้ เดี๋ยวถ่ายอีกแป๊บนึง
พ่อวัดว่าเปรียบเด้นี่
พ่อวัดก็จะไปผายซอยพี่แลมมี่ พี่น้อง
พ่อวัดเอาเปรียบพี่แหลมนี่นะ
<laughs> ว่าหนาๆเติบก็ได้เพราะว่า เบิ่งไปเบิ่งมานกคือหลายเถอะบุ
โอ้ยดินกำลังงามๆพ่อกำลังคุยงาม
แม่น
รถไถมาปั่นก็สิปั่นพอดีพอดีนี่แหละ
นาพ่อวัดพี่แหลมก็เป็นนา ดินร่วนปนทรายพี่น้อง บ่แม่นดินเหนียว ฝนตกซ้ำหนึ่งซ้ำใดก็บ่ปานใด หากรถก็ปั่นได้อยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาผายข้าวซอยพี่แลมมี่แหน่ พี่แลมมี่เมื่อย <laughs> พ่อวัดบ่ซอย เฮ็ดนาสมัยใหม่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ประหยัดเวลา เพราะว่าเราก็มีหน้าที่การงานเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
สมัยตะกี้อีพ่อข่อยหว่านก่อนหมู่เด้แถวนี้
เตี้ย
อันเพิ่นก็มาหัวขวัญว่าโอ๊ย ต้นเลอะหว่านข้าวมันจั่งใดมันสิได้กินเพิ่นว่าเพิ่นว่า
พี่แลมมี่มุมนี้จะเข้าเนี่ยนี่นะตรงนี้ เป็นว่างๆอยู่เป็นโวโว
ตัวว่า พี่น้อง ออกแล้วหมู่เจ้าน่ะ
<laughs>
<laughs>
แขวว่องพี่น้อง
เขาปลุกเสกอย่างดีพุ่นเด้
<laughs>
เออ
ถึงวันพ่อวัด เว้าฮอดใส่แล้ว พ่อตาพ่อของพี่แหลมมี่ก็เป็นผู้มาบุกเบิกวิธีการผายเด้
สั่งมาล้างพ่อตา แต่ก่อนนี่แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบดำนาดำเบิดซุคนเลยเด้สมัยก่อนเนาะ บัดนี้อีพ่อตาน่ะเลามาจากภาคเหนือ
เออ
เขาพาหว่าน
เราจดจำวิธีการอยู่พุ่น
เลาก็เลยจำวิธีการหว่านมาจากภาคเหนือน่ะ มาเฮ็ดนาหว่านอยู่นี้
เออ
บัดนี้แถวนี้เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เลยหัวขวัญ ว่าโอ๊ยจั่งใดสิได้กินข้าวพะนะหว่านเอาพะนะ
เออ เออ
บัดนี้หว่านก็หว่านบ่งามดอกหว่านมันเกิดขึ้นมามันเป็นกระโฮงกระห่าง
เออ
เป็นมะล่อนต้อนแต้น
จังไดมันน่ะ
เพิ่นก็มาหัวขวัญอีกโอ๊ยจั่งใดสิได้กินข้าวพะนะ พอแต่น้ำมาอีพ่อเลาก็มาใส่ปุ๋ย บัดนี้มันแตกกอบัดเนี่ยงามบัดเนี่ย
งามกว่าหมู่ติ
งามกว่าหมู่บัดนี้ข้าวได้หลายบัดเนี่ย
<laughs>
เพิ่นก็เลยสะออน
ปีต่อมาเด้มันเนี่ยเพิ่นจังได
ปีต่อมาเพิ่นเลยเฮ็ดนำ
เด้
เท่าปานนี้ล่ะหว่านเบิดซุหม้อง
เออ
หว่านเบิดซุหม้องเลยบัดเนี่ย
มันเป็นตามสมัยดอกพี่น้อง
เจ้า อีพ่อเลาก็สำบายเดะเลาหว่านแล้วเลาก็แล้วเลยแหมเลาบ่ได้มาดกกล้าบ่ได้มาดำนาบ่ได้มาไถอีก
นอนสูบยาเซยแล้วว่าติเบิ่ง
เออ เนาะ
หมู่ดำนาแม่นบ่
เบิ่งหมู่เฉยพู้นแหล้ว
<laughs>
หมู่เขาก็ว่าเพิ่นเลยก็สำบายแท้เพิ่นว่าน่ะ
อย่ามีแต่เว้าเด้อเบิ่งแหน่หม้องใดมันจะว่องบ่ว่อง
<laughs> ข้าวข้อยสิพอบ่เนี่ย มันคือน้อยแท้
ก็พะว่านไป ข้าวเฮามีหลายดอก บ่พอก็ขับรถไปเอาอยู่บ้าน
บ่พอก็นำใส่ข้าวอีเตี้ยก็ได้แต่ว่าที่ให้นั่น อยู่บ้านในบ้าน
หว่านให้ทั่ว
คันบ่เห็นเม็ดข้าวแล้วก็บ่ดีใจน่ะนะ
เด้
ขี้คร้านมาสามมันหยังเนาะ
<laughs> เอาเป็นหน้าเป็นหน้า หว่านให้เต็มนาไว้ก่อน ที่จริงก็อยากอนุรักษ์วิธีการเฮ็ดนาแบบดั้งเดิมอยู่ดอก แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ก็ต้องตามสภาพ
เงินพร้อม
ทั้ง
มันใช้เงินหลาย
เดี๋ยวนี้มันก็บ่มีการลงแขกคือเก่า มีการจ้างแรงงานพี่น้อง แต่ละคนก็ โอ้ ค่าแรงขั้นต่ำเนาะ เพิ่นเอา แล้วก็มีค่าน้ำมันของคนพร้อม นอกจากเป็นค่าแรงแล้วก็มีค่าน้ำมันคน พี่ละมีทั้งนี้หว่านไป ตรงกลางๆ ตรงนี้ เดี๋ยว ก็เบิ่งพี่ละมีหว่านไปเรื่อยๆ พี่น้อง นาแต่ละไฮ่เนี่ยพี่น้อง ก็เนื้อที่จักไร่บุเนี่ย กว้างอยู่ พี่ละมีไฮ่นี่กว้างจักไร่ 2 ไร่ได้บ่ หรือว่าไร่กว่า
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณไร่กว่าพี่น้อง แต่ก่อนเป็นไฮ่นาแบบน้อยๆ แม่นพี่น้อง ไฮ่นาหลายๆ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะ 3-4 ปีที่แล้วพ่อวัดมาเห็นก็เลย โอ้ <laughs> มันหลายขั้นตอนพี่น้อง เฮ็ดนาแบบสมัยก่อนเพิ่นก็กักน้ำตามความสูงต่ำของพื้นที่นาเนาะ เพิ่นก็เลยมีนาน้อยนาใหญ่ หม่องใดต่ำก็เฮ็ดอีกไฮ่หนึ่ง หม่องใดสูงเฮ็ดอีกไฮ่หนึ่ง เพิ่นบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือปรับสภาพให้มันเสมอกันพี่น้อง สมัยนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือ ก็เลยจัดการปรับเป็นไฮ่เดียวพี่น้อง ไฮ่กว้างๆ ตลอดทุ่งนานี่ก็มีแค่ห้าไฮ่พี่น้อง อยู่ข้างใต้มีอยู่สาม อยู่ข้างบนมีสอง สามไฮ่ข้างใต้นี่ว่าจะปลูกข้าวเหนียวพี่น้อง ปลูกข้าว กข ปีนี้บ่ปลูกข้าวอีเตี้ย พอดีได้พันธุ์มาจากเกษตรก็เลยจะลองข้าว กข เบิ่ง ข้างบนจะเป็นข้าวเจ้าคือเก่า หอมมะลิพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็คิดว่าคงจะทันรถมาปั่นอยู่ดอก ถ้าบ่ ถ้าบ่ผายมื้อนี้เนาะ ข่าวก็ฟังมาแล้วว่าจะมีพายุเข้าซุมื้อ เพราะว่าเกรงว่าถ้าพายุเข้ามื้อที่ 3 ที่ 4 ไป ฝนตกหน่อยๆ มันก็จื้นแล้วพี่น้อง รถเพิ่นจะลงยาก ก็เลยตัดสินใจที่จะผายมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยพากันมาตอนเช้า ผายตอนเช้าเสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปทำงานคือเก่า เป็นกิจวัตรประจำวันคือเก่า ก็ใช้เวลาช่วงยามมื้อเช้า ไคอยู่มื้อนี้แดดบ่ออก บรรยากาศดีดี อยู่ข้างบนก็เป็นลูกชาย ลูกชายเป็นผู้ผายพี่น้อง ผายข้าวเจ้า ข้างล่างก็พ่อกับแม่ก็มาผายอยู่ ทั้งนี้ อีกจักหน่อยพ่อวัดก็ปิดคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าจะผายข้าวซอยพี่แรมมี่ เดี๋ยวคาแต่เว้า คาแต่เว้ามันจะบ่แล้วพี่น้อง มันก็หลายเติบอยู่
เอาอยู่หั่นเด้อ
<laughs> ถ้าว่านาบ่หลาย เว้าไปเว้ามา มันก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ผู้หญิงตัวน้อยๆ ผู้เดียวมาผายข้าว 3-4 ไร่มันก็เอาการอยู่
เฮ็ดอยู่เพราะว่า
มันย่างง่าย
ดินมันบ่โคโลโคเล
บ้านพี่บ้านน้องมีผู้ใดผายข้าวไปพี่น้อง คอมเมนต์มาให้พ่อวัดกับพี่แหลมได้ฮู้แหน่ ผู้ใดดำนาคือเก่า หรือว่าผู้ใดผายข้าว หรือว่าผู้ใดใช้เครื่องหยอดพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็ใช้เครื่องหยอด บางหม่องเพิ่นก็ใช้วิธีการดำคือเก่า แต่ว่าเพิ่นใช้เครื่องก็มีพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องแถวภาคกลางที่เพิ่นมีน้ำหลายๆ พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดวิธีนั้น นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้อง ก็มีพี่น้องไทบ้านเฮาเพิ่นก็มาไฮ่มานาก็เฮ็ดคือกันกับพี่แหลมล่ะ เพิ่นก็เร่งคือกัน เร่งช่วงที่ดินมันซุ่มๆ พี่น้อง ข้าวค่อยสิเกิดดี แต่ว่าข้อจำกัดของการลงนาเดือนมิถุนาเดือนพฤษภานี่พี่น้อง ต้นฤดูฝน หญ้ามันจะหลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นหญ้าชุดแรก เป็นหญ้าชุดแรกของปี เกิดจากเมล็ด หญ้างาม ถ้าผู้ใดบ่อยากให้หญ้าหลายก็พู้นละ เลยเดือนกรกฎาหรือว่าประมาณกลางเดือนกรกฎาเป็นต้นไปพี่น้อง หญ้าก็บ่ปานใดก็ดูแลรักษาง่าย เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อวัดก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เห็นกิจวัตรประจำวันของพี่แหลมมี่กับพ่อวัดว่า แต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้พ่อวัดกับพี่แหลมก็มาที่นามาผายข้าวพี่น้อง เอาไว้คลิปใหม่คลิปหน้าพ่อวัดจะถ่ายทำบรรยากาศใหม่ ส่วนจะเป็นบรรยากาศอีหยังนั้นก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อวัดกับพี่แหลมมี่ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ่อวัดไปทำงานก่อนพี่น้อง